เย้
เราคือผู้พิชิต
ถึงแล้วแล้วเราก็มาถึง เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็กำลังจะไปรับแม่ที่ต่างจังหวัดนะคะ เพื่อที่เราจะเดินทางไปที่ภูกระดึงกัน เนื่องจากทริปที่แล้วนะคะ เราไปเที่ยวกับคุณแม่ที่น่านใช่ไหมแล้วแม่ติดใจแล้วแม่ก็บอกว่าอยากไปเที่ยวอีก แต่ว่าคราวนี้คุณแม่อยากไปเที่ยวที่ภูกระดึง
ใช
เราก็เลยต้องจัดทริปภูกระดึง
่
ขึ้นมา
สานฝันแม่
สานฝันแม่ขึ้นมาใช่ไหมและเนี่ยเดี๋ยวเรากำลังจะเดินทาง
อืม
แต่ก่อนที่เราจะเดินทางไปภูกระดึงนะคะ ก็คือใครที่จะไปต้อง จองบัตรผ่านแอปพลิเคชันนะคะ QQ โหลดแอป QQ มาแล้วก็
อืม
search อุทยานที่คุณจะต้องไปที่ต้องการจะไปนะคะ แล้วก็ใส่รายละเอียดส่วนตัวจำนวนคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จองได้ทุกอุทยานเลยเหรอ
ใช่ทุกอุทยานในประเทศไทยค่ะ
อ๋อ
ถ้าใครอยากจะไปอุทยานไหนก็
อืม
มีหมดเลยนี่โหลดเพียงแค่ดาวน์โหลดแอป
ครับผม
QQ มานะคะ แล้วก็ ใช้ได้เลยใช้ง่ายค่ะ ใช้ง่ายมาก
อืมโอเคนั้นเดี๋ยวเราเดินทางไปรับคุณแม่เลยดีกว่า
ไปรับแม่กันดีกว่า ไป
ไปเลยวู้
เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ
สตาร์ท
เราก็ มาถึงภูกระดึงแล้ว ลงทะเบียนแล้ว
อุทยานแห่งชาติภูกระดึง
อ่า
มาถึงภูกระดึง <laughs> แม่
ไม่เริ่มสตาร์ทเฉยๆยังไม่ได้ด้านเลยจุดสตาร์ท
เป็นพิธีกร อ๋อ โอเค ตอนนี้เราก็ เดี๋ยวเอาของมาฝากลูกหาบแล้ว ลงทะเบียนแล้วอะไรเรียบร้อย ตอนนี้เราก็พร้อมจะขึ้นเดินขึ้นภูกระดึงแล้วนะคะ
พร้อมร่างกายพร้อม
แม่พร้
พร้อม
อมสุดแหละ อยากมา
<laughs> อยากมาค่ะ
ต้องดูสภาพไปก่อน ว่าสองคนนี้
ไม่รู้ใครอยากมากว่ากัน
ตอนนี้ก็น่าละลื่นก่อน
แม่ดูตื่นเต้นกว่าลูก
อันนี้ของมาพร้อมใช่ไหมครับยาแก้ปวดอะไรเงี้ย
ตื่นเต้ น
คลายเส้นยาแก้ปวดคาตาเพนยานวด
พร้อมค่ะ คาตาเพน
ยาหม่อง ยาอม
ยำมอง
ยาดม เตรียมมาหมดเดี๋ยวเราจะเดินขึ้นแล้วค่ะ
แต่ตอนนี้
เพราะว่าเรียบร้อยแล้ว
หลังจากนี้ก็คือเดินขึ้นได้เลย
เนาะตอน ใช่หลังจากนี้ก็คือแต่ว่าเดี๋ยวถ้าหิวหิวไหม
เดินขึ้นได้เลย
ถ้าหิวก็
ถ้าหิวอยู่
เติมพลังก่อนเดินขึ้นสักนิดหน่อยแต่ถ้าใครยังไม่หิวเห็นเขาบอกว่าข้างบนเดินขึ้นไปข้างบนจะมีจุดพักก็มีของกิน
ใช่ ปะ
อืม
ตลอดทาง
อืม
ก็ไม่ต้องห่วง
กองทัพ ต้องเดินด้วยท้อง
แต่กองทัพต้องเดินด้วยท้อง
ไป
โจข้าวต้มก็ยังดี
โอเค ครั้งหนึ่งในชีวิต
นะครั้งหนึ่งในชีวิต
ขอพิชิตภูกระดึง
โอ้โห เพื่อแม่ทริปเนี้ยเพื่อแม่
รอมา 40 ปี
จริงเหรอ อยากไปแต่สาว
แต่ไปตั้งแต่อายุ20ต้นๆแล้ว
ๆได้มาตอนอายุเท่าไหร่
ได้มา60ต้นๆ
<laughs> นี่คือจะเริ่มเดินขึ้นแล้ว นี่ยังเริ่มนะไหวไหม
ไหว
ชัวร์
สู้สู้
โอ้โห
ไปเดี๋ยวเราไปติดต่อตรงนู้นกัน
ไปเลยดีกว่านี่เราเดินตามลูกหาบไป
มันต้องเอาบัตร
โอ้ลูก
ตอนนี้กี่โมงคะ
เท่าไหร่
8:10
8:10 8:09 09ก็เลย
ไป
ค่ะ
Let's go
Let's go
Let's go
ไม้เท้าอยู่ไหนไม้เท้า
ทิ้งเลยอะ
ไปตัวปิวตลอด นี่เขาบอกอยู่นะ จากตรงนี้ไป
หลังแปร
หลังแป ใช่ป่าวะ เออเนี่ยหลังแป
โอ้โห 5.5
5.5 กิโลวังกวาง9 กิโล วันนี้เราก็จะเดินทั้งหมด9 กิโลนะคะ9 กิโล
แม่ซ้อมมาปะครับ
ซ้อมมาค่ะ
นู่นแม่ดูทางขึ้น
เดินทุกวันค่ะ
นี่แค่เริ่มนะดูแม่เห็นทางเปล่า
จิบจิบ
อันนี้สำหรับใครที่ไม่มีไม้เท้านะครับ
ใช่ถ้าใครไม่มีไม้เท้า
<laughs> ไม่รั่วค่ะ
มาหยิบตรงนี้ได้มันช่วยได้นะจริงๆมันช่วยได้
ใช่มันช่วยได้
อันนี้คือไม้เท้าก็ต้อง save ตัวเองไง
เฮ้ย
อือหือ
โอ้โหโอ้โห
อือหือ
แรกๆก็อย่างนี้เดี๋ยว
<laughs> วันนี้อากาศดีมากเลยฝนตก
ใช่วันนี้ตอนมาฝนตกตอนเช้าใช่ไหมแต่ลูกไม่รู้เรื่องเลยอะ หลับอะ
ก็มาตลอดทางไม่มีฝนเลย
มันมีก่อนถึง
อีก6 กิโลจะเข้าภูกระดึง
แต่อากาศดีนะ
เรามาดูดีกว่าวันนี้เราจะใช้เวลากี่ชั่วโมงในการถึง ตอนนี้
ใช่
8:10 นะครับ
ตอนนี้8:10ถึงกี่โมงดี
ถึงกี่โมงดีเดี๋ยวดู
<laughs>
อันนี้คือ กิโลเมตรแรก
ใช่เหลืออีก8 กิโล
เป็นไงบ้างครับความรู้สึก
เป็นไงแม่
ซ้ำแหกค่ะสมชื่อค่ะ
พักไม่รู้กี่ยกเลยแหกแรก
<laughs>
แต่อากาศดีไม่ร้อน
อากาศดีวันนี้ไม่มีแดดรวมๆก็
ไม่ร้อน
ใช่
คือไม่ร้อนมากค่ะ เหนื่อยอ่ะ
อาบน้ำมาเลยนะเนี่ย
ดูเหงื่อดิ เหมือนเราอาบน้ำ
อาบน้ำเลย
เราต้องเดินทั้งหมดกี่
ใหม่เลย
อ่ะ
กิโลครับ
9 กิโล
9 กิโล
โอ้นี่ผ่านไปแล้วหนึ่ง
เอ้ย
อ่ะหนึ่งแรก <laughs>
แรกครับหนึ่งแรก
1 ชั่วโมง
1 ชั่วโมงเดี๋ยว
1 กิโล1 ชั่วโมง
ก็เราเดินขึ้นตั้งแต่8 โมงเนี่ย9 โมงแล้วนะ
โอ
โอ้
้
ชั่วโมงละซัม
ชั่วโมงละสาม
ชั่วโมงละซัม
ถึงเฮ้ยเรา
หิวหิวแหกแล้วอ่ะ
จะถึงเย็นเขาบอกว่าที่เนี่ยมีแตงโมฉ่ำ
อาจารย์นั่นไงนั่นไงแตงโม
งั้นเดี๋ยวเราเดินไปดูกันไหม
ๆเราไปเดินดูแตงโมกันเลยไหม
ไปคือมันจะมีอย่างเงี้ยทุกซัมป่ะร้านอาหารอย่างเงี้ย
ใช่ก็คือจะมีน้ำมีจุดแวะพัก้
มีนำอ่ะ
แล้วก็มีของกินตลอด
ทุกซัม
ใช่เกือบทุกซ้ำค่ะเกือบทุกซ้ำ
นี่ไงแตงโมแตงโมแตงโม
นี่เหรอแตงโมที่เขาบอกฉ่ำ
ใช
ใช่่
ๆอ๋อลองไหม
ลองส
ลองสิคะ
ิ
แตงโมแตงโม แตงโมแตงโมแตงโม
แตงโม เขาบอกว่าแตงโมที่นี่หวานฉ่ำเพราะว่าเราเดินมาแบบร้อนๆเหนื่อยๆได้กินก็จะดี
แตงโมหวานเฮ้ยอันนี้ ตะลิงปิงหรือเปล่าอ่ะ
โอ้
โอ้
เฮ้ยตะลิงปิง
ย
<laughs>
แตงโมอันนี้เขาบอกหวานนะครับ
อยากกินน้ำมะพร้าวเลยอ่ะ
เอาอะไรมั่งเอาแตงโมหนึ่ง
แม่เอาน้ำแม่เอาอะไรแตงโม
แตงโม
น้ำมะพร้าวไหม
แตงโมเท่าไหร่ครับ
แตงโม10 บาทน้ำมะพร้าว
ตะลิงปิง
แตงโม 10 บาท
มี20 บาทค่ะ
ตะลิงปิง20น้ำมะพร้าวล่ะคะ
50 บาทจ้า
โอ เค
เอาแตงโม
เอาแตงโม 4 ชิ้นค่ะ
ชิ้น งับเลยใช่ไหม
อันนี้มีอันตะลิงปิงมีพริกเกลือให้
อ้าวอ๋อฮะนั่นให้เหรอ
มีค่ะพริกเกลือมีค่ะ
ไหมคะ
คิดว่าให้
เดี๋ยวให้แม่ก่อนเลย
กินอย่างนี้เลย
อ๋อเราจะกินอย่างนี้อ๋อนี่
อ่า โอเค
วิธีกินเขาเป็นอย่างนี้
นี่แม่ลองชิมแม่ลองชิมแม่ลองชิม
คุณค่ะ อือหื
ฉ่ำไหมครับบอกกล้องหน่อยฉ่ำไหมครับ
อ ฉ่ำมากอ่ะ
โง่
ชื่นใจ
<laughs>
อะไรใจลองชิมนี่ฉ่ำไหม
ขอบคุณค่ะ
อื้อหือ
ฉ่ำโบ๊ะ
ชื่นใจชื่นใจ
หวาน เวลาเดินมาเหนื่อยๆแล้วแบบ ได้กินแบบเย็นๆอ่ะ
เอาให้คนนู้นกินได้อะน้ำตาลเกินนะเว้ย
หวานๆ กินได้ผลไม้
ไม่เป็นไร
ขับออกหมดแล้วครับขับออกตามเหงื่อหมดแล้วครับ
<laughs>
เนี่ยถ่ายดูบรรยากาศได้นะว่า
โน่นดูตรงโน้นโน่นด้วยเห็นไหมน่ะ
มันมีของกินตลอดทางเลย
โอ้
นี่
มีเพื่อนเยอะแยะ ไม่เหนื่อยเลยมีเพื่อนเยอะ
เอาอะไรอีกบอกพี่เขาเขาก็
เอาอะไรอีกไหมตะลิงปิงเอาปะ
แดงโซดามะนาวตะลิงปิงด้วยไหม
เอาตะลิงปิงค่ะ
จะเอาน้ำจิ้มแบบพริกเกลือหรือว่าเอาเป็นที่มีกะปิด้วย
เกลือพอ
พริกเกลือค่ะ
ขอบคุณครับไว้ไหน
วางเลยค่ะ
ทำไมชอบกินตะลิงปิงเหรอโอ้โหดูเนี่ยหวานไม่หวานอ่ะ
พึ่งอะพึ่ง พี่แจ็ค
ผึ้งยังตอมเลยอ่ะ
ดูดิ
นะ
ไม่ได้ค่ะกระโดด
อย่าพึ่งอย่าพึ่งระวังมันต่อย
อุ้ย อย่ามาแย่งกันเดี๋ยว
ถึงแล้วเหรอ ถึงยัง
สุดยอดครับ
โกหกปะเนี่ย
โอ้
จริงเหรอ
ถึงแล้ว
ถึงแล้วเหรอ
หลังแปร
โอ้
เป็นไงครับแม่เหนื่อย
ยดีใจ
โอ
ไหมครับ
้
อ่ะ
เหนื่อยไหมครับ
เหนื่อยพอ
แม่
เหนื่อยพูดไม่ออกเลยเนี่ยเหนื่อยจุกเลยอะ
ดูสภาพดูสภาพ ก่อนขึ้นกับ
นี่เดินมาไม่มีใครคุยกับใครเลย โอ้ยถึง
เหนื่อยแบบ
ตอนนี้
แล้ว
เราถึงเรา มาตั้งแต่กี่โมงนะ
7 โมง
8 โมง
ตอนนี้ถึงตอนเที่ยง52กี่ชั่วโมง8 โมง9 โมง 10 โมง 11 โมง
เย้
เที่ยง
เหนื่อยแบบจุกๆ
โอ้ย
5 ชั่วโมง
เย้
สุดยอดมากต้องชื่นชมคุณแม่นะครับเนี่ย
แม่เก่งมากอ่ะ
ใช่
มันต้องอดทนและทรหดด้วย
ตอนเดินรู้สึกไงบ้างครับ
โอ้ก็ เมื่อไหร่จะถึงเมื่อไหร่จะถึง แต่ก็ทำใจไว้บ่าย 2แหละ
แต่โชคดีไม่ร้อน
พัก
ใช่
อากาศไม่ร้อน
ก็เลยทำให้เราแบบมันเหนื่อยแต่ว่ามันไม่ร้อนไง
ใช่
ใช่
ถ้าอากาศร้อนก็คงจะ แย่เหมือนกันเนาะ
นี่ขนาดอากาศไม่ร้อนนะพักทุกซัม
อืม
กินทุกซัม
หลังจากที่ทางโอ้โหสุดยอด แล้วเหมือนแล้วก็มาเจอที่โล่งๆเนี่ยนะ
แล้วตอนแบบใกล้จะถึงอ่ะมันจะมีบันไดเยอะๆชันมากแบบโอ้โห
ใช่
ขาสั่นค่ะ
ใช่
ช่วงแบบซ้ำสุดท้ายนี่ขอใครที่จะมานะคะขอให้อดทนซ้ำสุดท้ายนี้แบบก่อนที่จะถึงตรง หลังแปเนี่ยชันมากจริงๆ
อืม ไหนไหนมานี่สิถามช่างกล้องของเรามั่งดีกว่า
ใช่
แบกกล้องมารู้สึกยังไงบ้างครับ
มันพูดไม่สนใจตากล้องเลยตากล้องเดินถอยหลังไม่สนใจเลยอ่ะ
เออ
ตากล้องก็คือ
คน อื่นนี่เขาเดินด้วยไม้นี่นะนี่ตากล้องถือ gimbal มาตลอดเส้นทางโคตรสุดยอดเลยครับ
ถอยหลังเดินแล้ว นี่มีไม้นี้ช่วย เก่งมากและนี่คือเป้ในแดดสภาพเป้ก็คือขาด
เออ เป้
ลุย
โอเค เดี๋ยวเราเดินไปกางเต็นท์กัน
ได้ตอนนี้หิวแล้ว
ไปไปไปเว้ยเดี๋ยวพึ่ง โอเคครับตอนนี้ก็หิวมาก
โอเคค่ะ ใช
มาถึงแล้วสิ่งแรกที่ทำก็คือกินก่อนเลยครับผม
่ หิวมาก กินข้าวเช้าไปมื้อเดียว
อันนี้เป็นร้านที่ดาน้อยนะครับ เข้ามาก็จะเจอเลยเนาะมีหมูกระทะด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
มีครับหมูตุ๋นกระทะมีครับผม
มีหมูกระทะใช่ไหม อืม
เดี๋ยว
เช้าก็โจ๊กีไข่กระทะ
ส้มตำก็ม
ปาท่องโก๋มีน้ำเต้าหู้นมร้อนมี
อ๋อ
แล้วก็มี
ปิดกี่โมงคะ
ได้ค่ะ
ปิด ครัวก็3 ทุ่มครึ่งก็ปิดร้านก็4 ทุ่มครับ
อ๋อ
โอเค
โอเคค่ะได้ค่ะ
เดี๋ยวชิมก่อนนะว่า
เปิดเช้ากี่โมงคะ
แต่ราคาก็โอเคนะ
ราคาไม่แรงได้อยู่ได้อยู่
ราคาไม่แรง รับได้ราคาโอเคเลยขอบคุณค่ะ
เปิดตี 5
อืมกินเถอะหิวอ่ะ
อันนี้เป็นกะเพราหมูไข่ดาวพิเศษ
อืม
คือแบบต้องจัดพิเศษอ่ะ
ต้องใช่เพราะว่าหิว ตอนนี้มีคำเดียวหิว นี่
อร่อย
นี่ต้มยำคิดดูเข้มข้นอยู่นะ
ชิมส้มตำก่อนนะ
ชา
ชิมชิมชิม
ตักให้แม่ก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ตักเอง
อันนี้ส้มตำปูปลาร้านะครับ
อืม ตอนนี้อะไรก็หิวไปหมดใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเค เป็นไง
ปลาร้านัวมาก
นัวไหม โอ้ยน้ำลายสอ
ขอชิมต้มยำก่อน ก่อนที่จะ ไปจัดเต็นท์เสริมพลังก่อนนะ
ใช่ เราต้องเติม
บ่ายสอง
โอ้ต้มยำเขาเข้มข้นนะ
เหรอ
รสชาติดีครับรสชาติผ่าน
ไม่เออโอเค
หรือหิว
<laughs> กำลังจะบอก
บ่าย 2:20
บ่าย 2:20
ข้าว
โอเคนั้นเดี๋ยวเรากินกันก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวไปจัดเต็นท์กันต่อ
ค่ะ
ค่อยดูกัน
เอาละค่ะ ตอนนี้ก็
เมื่อคืน
ตัดมาตอนเช้าเลยละกันเพราะว่าเมื่อวานนะคะหลังจากที่มาถึงแล้วถ่ายรูปแล้วนะคะก็
กินข้าว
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 กางเต็นท์
กางเต็นท์ <laughs> ทำธุระส่วนตัวแล้วว่าเหนื่อยมากภาพตัดก็เลย
อาบน้ำ
ตัดมาตอนเช้าเลยละกันทีนี้เช้านี้นะคะตอนนี้ตอนประมาณ
หานกแอ่น
ตี 5เรากำลังจะไปผานกแอ่นนะคะไปดูพระอาทิตย์ขึ้นกับแม่นะคะเดี๋ยวเราก็เดินไปเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่พาเราไปนะคะ
เจ้าหน้าที่
พระอาทิตย์ขึ้น6 โมง
ใช่พระอาทิตย์ขึ้นกี่โมงนะ6 โมง
6 โมง
ใช่ 6:40
40 แต่ว่าต้องลุ้นว่าวันนี้จะเจอพระอาทิตย์หรือว่าฝน
อืม
ใช่เพราะว่าเมื่อวานอะฝนตกต้องลุ้นว่าวันนี้ เราจะเจอบรรยากาศแบบไหน
เที่ยวแบบลุ้นๆ
<laughs> อากาศเย็นๆอะไม่หนาวมาก
ขอให้เจอนะขอให้เจอ
ใช่เนาะ
เดี๋ยวไปลุ้นกันข้างหน้า
เจอกันค่ะ
พระอาทิตย์วันนี้ขอลาสาย
เป็นไงแม่
ยังไม่มา
โอ้โห
จนป่านนี้ยังไม่มาตั้งแต่ตี 5เสียดายเอาวันนี้หมอกมันเยอะก็เลยไม่ค่อยได้เห็นพระอาทิตย์เท่าไหร่เนาะ
อืม ใช่ ก็เลยต้องเดินกลับ
ถือว่าได้ออกกำลังกายตอนเช้า
ก็เลยต้องเดินกลับ
หนาวไหมหนาวไหม
เย็น
กี่องศาครับ
เย็น
ประมาณ 20 22ประมาณ
22
22 องศา
นั้น ใช่
เย็นกับแอร์
วันนี้ไม่เห็นพระอาทิตย์เลย
ก็เดี๋ยวเรากลับไปทำอะไรต่อ
กินแล้วแหละหิวอ่ะ
หิว
หิวข้าวกินข้าวแล้วก็วันนี้มีแผนทำอะไรบ้าง
หิว
ปั่นจักรยาน
ก็คงปั่นจักรยานเล่นในภูกระดึงนี่แหละค่ะเพราะว่ามันก็จะเป็นกิจกรรม ที่บนภูกระดึงเขามีหลายจุดมีแลนด์มาร์คหลายที่ให้แวะเนาะเดี๋ยวเราก็จะปั่นจักรยานกันค่ะ
อืม ใช่ใช่ใช่
แต่ตอนนี้หิว
ไปเดี๋ยวไป เสริมกำลังก่อน
พระอาทิตย์ไม่เจอก็กลับแล้วจะไปกินข้าวแล้ว <laughs> แม่หิวยัง
หิวแล้ว
อุตส่าห์ตื่นมา อุตส่าห์ตื่น
<laughs> แล้วเมื่อคืนแม่นอนเป็นไงบ้างอะ
โอ้หลับยาวค่ะ
หลับยาวสลบเพราะว่าเมื่อคืนเหนื่อยมากจริง
โดนนวดโดยระยะทาง
เมื่อคืนแบบ เดินมาไกลอะพอเดินมาถึงคือเหนื่อยแล้วอะ ไม่ทำอะไรแล้ว <laughs> หิวกินพักแล้วก็ตื่นเช้ามา เดี๋ยววันนี้มีเวลา1 วันเต็มๆในการ
ท่อง
ท่องบนยอดภูกระดึงนะ
ฮัลโหล
เอาละค่ะตอนนี้เรากินข้าวเช้าเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะวันนี้จะไปปั่นจักรยานเล่น ที่ภูกระดึงรอบภูกระดึงแล้วก็จะไปดูพระอาทิตย์ตกดินด้วย
ผาหล่มสัก
ใช่ค่ะแต่ว่าตอนนี้เราเช่าจักรยานเราเช่าล้อใหญ่ล้อใหญ่ก็ประมาณ410 บาทนะคะเพราะว่าเขาแนะนำให้ใช้ล้อใหญ่เหมาะกับถนนที่นี่เดี๋ยวเราก็จะปั่นล้อไปตามจุดเรื่อยๆซึ่งก่อนที่เราจะปั่นจักรยานก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยให้คำแนะนำกับเรานะคะว่าปั่นไปยังไงหรือสอนถึงวิธีการปั่นจักรยานนะโอเค ทีนี้เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยไหมพร้อมยังทุกคน
ใช่
Let's go
อ๋อนี่ถ้าเกิดใคร ไปปั่นก็ตุนเสบียงเรามีข้าวเหนียวหมูคนละชุด
อืม
ซื้อไปแล้วก็ส่วนใครอยากกินขนมกินน้ำก็คือเตรียมไปเลยแพ็คเป็นบางจุดก็อาจจะมีร้านค้าบ้างหรือไม่มีนะคะแต่ว่าตุนไปก่อนนะ
มีค่ะมี
โอเคขนม
โอเค
let's go ไป
let's go วู้
Go
TJ vacation here we go. มีแค่เธอกับฉันที่จะไปด้วยกัน ไม่รู้ว่าทางที่ไปจะยากเย็นแค่ไหน แต่ถ้ามีเราสองคน ก็พร้อมจะผ่านเผชิญกับมันไป อยากบอกว่าฉันดีใจที่มีเธออยู่ข้างๆ อยากบอกว่าฉันดีใจที่มีเธออยู่ตรงนี้ เธอคือกำลังใจในทุกที่ที่ฉันจะไปโวโอ TJ vacation ทิ้งเรื่องร้ายๆเอาไว้ข้างหลัง ทิ้งเรื่องพลาดพลั้งไว้เป็นแรงผลักดันไป เพราะฉันมีเธอร่วมทาง ร่วมหาประสบการณ์ ฉันดีใจที่สุดจริงๆ TJ vacation Let's go มีเธอมีฉันมีเราไปด้วยกัน บุกป่าฝ่าฟันขึ้นเหนือล่องใต้ตะลุยไปในทุกที่ให้ได้รู้ว่ามีอะไรประสบการณ์ใหม่ๆ เราจะไปด้วยกัน อยากบอกว่าฉันดีใจที่มีเธออยู่ข้างๆ อยากบอกว่าฉันดีใจที่มีเธออยู่ตรงนี้ เธอคือกำลังใจในทุกที่ที่ฉันจะไป
ค่ะ ตอนนี้เราปั่นจักรยานมาถึงน้ำตกถ้ำใหญ่แล้ว วิวสวย <laughs> ตอนนี้ก็เรามาต้นปีค่ะเขาก็บอกว่าน้ำมาแห้งไม่มีน้ำถ้าจะมีน้ำเยอะก็ประมาณปลายปีประมาณนี้ค่ะแต่ว่าขนาดไม่มีน้ำก็ยังสวยนะถ้ามีน้ำก็คงจะสวยมากๆเลยแล้วก็ มันจะมีต้นเมเปิลใบเมเปิลสีแดงแต่ตอนนี้หมดฤดูแล้วแต่ก็สวยอะขนาดมาตอนนี้ก็ยังสวย อากาศดีวิวดี ถ่ายรูปเพลินเลยอะ
เธอคือกำลังใจในทุกที่ที่ฉันจะไปโวโอ TJ vacation ทิ้งเรื่องร้ายๆเอาไว้ข้างหลัง ทิ้งเรื่องพลาดพลั้งไว้เป็นแรงผลักดันไป เพราะมีเธอร่วมทาง ร่วมหาประสบการณ์ ฉันดีใจที่สุดจริงๆ ทิ้งเรื่องร้ายๆเอาไว้ข้างหลังโว้ทิ้งเรื่องพลาดพลั้งไว้เป็นแรงผลักดันไป เพราะมีเธอร่วมทาง ร่วมหาประสบการณ์ ฉันโชคดีที่มีเธออยู่ข้างๆกัน ฉันดีใจ ที่เธอไม่ทิ้งกัน
ทุกคนตอนนี้เรามาถึงผาลมสักซึ่งเป็นผาสุดท้ายที่อยากมาที่สุดแต่ว่า ฝนตกอ่ะยังไม่ได้ทันเข้าไปถ่ายรูปเลย มันเป็นต้นที่แม่เขาอยากไปถ่ายที่คนนี้เขาชอบมาถ่ายเยอะๆอ่ะ โอ้ยกำลังจะลงไปนั่งเลยฝนตกและตกหนักมากวิ่งกันออกมาดิสภาพดูเปียกมาลอกมาแลก ดูดิ ตกยังหนัก ไม่รู้ว่าฝนจะหยุดเปล่าอ่ะ
เต็นท์ไปหมดแล้วยัง
อะไรนะ
เต็นท์เธออะ
เต็นท์ก็ไปแล้วเพราะเช็ดตัวตากไว้ข้างนอก <laughs> กลับไปเอาอะไรเช็ดตัววะเนี่ย <laughs> โอ้ยแล้วดิเดี๋ยวปั่นจักรยานกลับอีก เดี๋ยวปั่นจักรยานกลับแบบเปียกๆอีกใช่ไหม
เดี๋ยวพี่บาปมาก
สงสัยมาทริปนี้ไม่ได้เห็นพระอาทิตย์ทั้งขึ้นแล้วพระอาทิตย์ตกอ่ะ <laughs> เมื่อเช้าไปก็ไม่เห็นพระอาทิตย์เย็นมาก็ไม่น่าจะได้เห็นเพราะฝนตกหนักมาก แต่จะรอฝนหยุด
แล้วก็จะถ่าย
รอลุ้นรอลุ้น
รอลุ้น
รูป
รอลุ้นให้ฝนหยุดขอให้ฝนหยุดแล้วก็ถ่ายรูปแล้วกลับแหละคงไม่ได้อยู่ดูพระอาทิตย์ตก
แล้วก็ถ่ายรูปแล้วก็
แม่ต้องได้ช็อตนั้นใช่ไหม
ได้ช็อตนั้น
มุมนั้นเท่านั้น
ค่ะ
มาเพื่อสิ่ง
มาเพื่อ
นี้
หินที่จะโงก หินที่ยื่นขึ้นมาในอากาศ
อ๋ออยากได้อันนั้น โอเค รอฝนหยุดก่อน เปียก
บอกว่ารอดูตอนฝนหยุดอีกทีนึง
เดี๋ยวมาดูอีกทีว่าฝนจะหยุดไหมรอดู
แม่ไม่ท้อช่างภาพก็ถอยไม่ได้ ไม่เห็นพระอาทิตย์ตกไม่เป็นไร แต่ถ้าไม่ได้ภาพที่ผาหล่มสัก แม่ไม่กลับนะจ๊ะ
ถามแม่หน่อย แม่ มา ก่อนจะลงเดี๋ยวเราจะปิด คลิปกันบนนี้ไปเลย
จ้า
นะ
ติดไม้สิ
อ่ะเด็ดไม้ก่อน ไหนบอกสิว่าเที่ยวทริปนี้เป็นไงบ้าง
โหดมันฮา <laughs> สนุกมาก
สนุกปะ เป็นอย่างที่คิดไหม
ก็โอเค
เหนือความคาดหมายเลยไง
เหมือนได้มาก็ อยากมาเนาะมาแล้วมาก็โอเค
อยากมา
ก็อยากรู้ว่าเป็นยังไง ธรรมชาติก็ยัง โอเคอยู่
ยังดีแล้วปั่นจักรยานเมื่อวานเป็นไง
สนุกค่ะ
<laughs> แล้ว
ปั่นสัก
ถ้าเพื่อนเพื่อนแม่อยากมาอยากบอกอะไรเพื่อนๆอะไว้แม่
ทำร่างกายวอร์มร่างกายให้แข็งแรง
<laughs>
มาด้วยใจกับร่างกาย
เตรียมร่างกายมาให้พร้อมนะ
เตรียมยามาด้วย
<laughs>
เตรียมยามาเอาอะไรเอายาอะไรมาบ้าง
เตรียมยามาด้วย Counterpain กับยาคลายเส้น
แล้วอะไรอีก
มีแค่นี้
บอกให้หมดมีแค่นี้เหรอ
เคาน์เตอร์เพนต้องเข้า
Counterpain ต้องมีนะ
Counterpain ต้องเข้าค่ะ
ขนาดเรายังต้องใช้เลยอ่ะไม่ไหวอ่ะ
<laughs> เหมือนยาคลายเส้นมันก็เราก็ต้องใช้ตัวช่วยเนาะอายุป่านนี้แล้วไง
ใช่ อายุปานนี้เท่าไหร่แล้วอายุเท่าไหร่แล้ว
60
นี
60
่
เดินแข็งแรงมาก ปั่นจักรยานแข็งแรง
แข็งแรงมากปั่นจักรยานก็แบบสนุกนะ
ก็เหมือนมา
ตอนแรกคิดว่าแม่จะปั่นไม่ไหวด้วยนะแต่แบบแม่ปั่นไหวอ่ะเก่งมากเลย
ก็อยากมาวัดร่างกายด้วย
วัยรุ่นมาไม่ไหวดูแม่ไว้
อะไรนะ
วัยรุ่นที่ขึ้นมาไม่ไหวดูแม่ไว้
เออไว้เลย <laughs> เออไว้เรื่องนี้ที่มาดูแม่ไว้
<laughs>
ถือว่า mission complete
ถือว่าภารกิจนี้สำเร็จ
สำเร็จ
ใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ
กดไลค์กดแชร์นะคะกด Subscribe นะคะช่อง TJ Vacation ของพวกเราไว้ได้
ใช่
ก็จะเป็นกิจกรรม ประมาณนี้แหละของพวกเราชอบเที่ยวกันแบบ adventure แบบ มีกิจกรรมมีอะไรให้ทำด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็
มีอะไรให้ทำ ใช่ผม
ฝากติดตามคลิปหน้านะว่าเราจะไปกันที่ไหนนะคะแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันนะ
อ้าว แล้วทำไมไม่ไปถ่ายตรงป้ายนู่นน่ะ น่ะ แพนไปที่ป้ายภูกระดึงด้วย
อะไรเหรอ <laughs> โหนี่ก็
มันปิดตรงไหนอ่ะ
โอ้โหตอนมาก็ถ่ายตอนกลับก็ถ่าย
ปิด อ้าวใช่ก็แพนไปทางนู้นด้วยสิ
ไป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 
TJ Vacation
งั้นกลับแล้วนะบ๊าย
ไหนเรา
Let's
เอานี่ไง
บาย
go มีเธอมีฉันมีเราไปด้วยกัน บุกป่าฝ่าฟันขึ้นเหนือล่องใต้ตะลุยไปในทุกที่ให้ได้รู้ว่ามีอะไรประสบการณ์ใหม่ๆ เราจะไปด้วยกัน อยากบอกว่าฉันดีใจที่มีเธออยู่ข้างๆ อยากบอกว่าฉันดีใจที่มีเธออยู่ตรงนี้ เธอคือกำลังใจในทุกที่ที่ฉันจะไปโว